เตรียมตัว สั่นกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมานี่เร็วเด็กๆมานี่เร็ว3ตัว4ตัวเฮา คุณลืมปลูกเห็ด ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับวันนี้มันได้มาถึงแล้วสำหรับวันปรับ patch โหดของจันเดลครับหลังจากล่าสุดที่ผ่านมานะครับได้มีกระแสการทำ Bone Blossom 10,000 โล 100,000 โล หรือ 1 ล้านโลออกมานะครับก็ทำให้เกม Grow a Garden เนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยนะฮะแล้วก็เรื่องของกิจกรรมนะครับที่คนเนี่ยสามารถปั๊มกันออกมาได้อย่างเยอะแยะกันอย่างหนาคั่งเนี่ยมันก็ได้ทำให้ Grow a Garden นะครับคนลดลงอย่างรวดเร็วเลยแต่มันจะมีอีกหนึ่งสาเหตุครับที่ทำให้ผมรู้สึกว่าสิ่งนี้แหละอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้คนเล่นลดลงเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้อยู่ซึ่งสาเหตุที่ว่านั่นครับคนดูมันก็คือเรื่องของการ nerf สัตว์นั่นเองครับโอ้โห พูดแล้วก็ขนลุกล่าสุดครับจันเดลได้มีการปรับ nerf นะครับสำหรับเจ้า Orange Tabby หรือว่าแมวส้มกับตัว Moon Cat นะครับที่สมัยก่อนเนี่ยเราจะใช้เจ้าสัตว์2ตัวนี้นะครับในการทำผลยักษ์กันออกมาซึ่งปกติเนี่ยก็ว่าทำยากอยู่แล้วกว่าแมวมูลเนี่ยมันจะนอนทับกันได้ 3-4 ตัวเนี่ยบางทีครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งแม่งยังทำไม่ได้เลยแล้วถ้าเกิดสมมติมันนอนทับกัน 3-4 ตัวจริงๆผลที่ออกมาบางทีมันก็ไม่ได้ใหญ่เวอร์อย่างที่คิดด้วยแต่ตอนนี้ครับจันเดลได้ทำการปรับนะครับทั้งเจ้าแมวมูลแล้วก็ Orange Tabby หรือว่าแมวส้มแล้วนะฮะให้ไม่สามารถนอนทับ stack กันได้ ฮ่ามึงอ่ะไอ้ ทุกวันนี้แม่งจุดที่มึงควรปรับมึงไม่ปรับเว้ยมึงมาปรับอะไรที่มันแบบไม่ควรปรับอ่ะอีเหี้ยและล่าสุดครับอัปเดตที่ผ่านมาโอ้โหคนดูผมไม่อยากจะพูดอ่ะนี่พาไปดูที่ shop กันสักเล็กน้อยครับล่าสุดครับได้มีการอัปเดตสัตว์ใหม่เข้ามาประมาณสัก4ตัวหรือ3ตัวนะครับก็จะมีตั้งแต่นี่ครับแซลมอนฮะ น่ารักตะมุตะมิชิมิล่า ถามว่าทำอะไรได้เหรอตัว uncommon มึงคาดหวังปะเกณฑ์ EXP ให้กับแซลมอนทุกตัวในสวนกาก Wood Pigeon หรือว่านกหัวขวานบางครั้งจะไปที่พืชประเภทไม้แล้วจิกจิกจิกหลังจากนั้นทำให้ผลไม้มีโอกาสเพิ่มมากขึ้นพืชที่หายากมากขึ้นจะมีโอกาสติดได้น้อยลง กากเจ้ามอลาดหรือว่าเป็ดหัวเขียวทุกๆชั่วโมงเป็ดมอลาดทั้งหมดจะบินลงเพื่ออพยพไปที่ใต้หลังจากนั้นก็จะได้ item สุ่มหนึ่งอย่างให้กับผู้เล่นและกลับเข้ามาใน Inventory ของผู้เล่นแล้วมันต่างไงกับอิมที่แบบวิ่งจับหรือว่าไอตัวมามอสยังไงวะฮะและสุดท้าย Red Panda แพนด้าแดงของเราบางครั้งจะไปที่ร้านอุปกรณ์หรือเมล็ดพันธุ์หรือว่าสัตว์เลี้ยงเพื่อสุ่มของหนึ่งอย่างจากในร้านของที่หายากจะมีโอกาสได้น้อยกว่าความสามารถนี้ไม่สามารถลอกเลียนแบบหรือ refresh ได้ แม่งกากกากกากแล้วก็กาก แต่ทว่าในขณะที่เจนเดลนะครับเขาได้ปรับ nerf สัตว์เก่าๆไปนะครับเขาก็ได้ buff ตัวใหม่ขึ้นมานะจะเรียกว่า buff ก็ไม่ได้เรียกว่า เหมือนกับพยายามจะเปลี่ยน meta ให้มันใช้สัตว์ใหม่มากขึ้น ซึ่งเจ้าตัวที่ว่านั้นนะครับมันก็คือตัวที่เราเคยรีวิวไปแล้ว แต่ว่ายังไม่เคยทำคลิปนะ อย่างเจ้าตัวนี้ครับชรูมมี่หรือเห็ดแดงพิษนั่นเองครับ คือเจ้านี่เนี่ยอ่ะเดี๋ยววางให้ดูก่อนเลยครับคนดู ทีมงานแปลไทย ChatGPT 321 Honorable Plant นะครับผมหรือว่าพืชในระยะ 15.5 stud นะครับ will have increased 0.007 size bonus ทุกทุกพืชที่เป็นเห็ดนะครับผมในสวนของเรา ซึ่งสามารถยัดได้สูงสุดถึง 300 อัน เพราะฉะนั้นเจ้านี่เนี่ย ถ้าเรามี 7 ตัว สมมุติตีไปเลยนะ 0.07 คนดู 0.007
คูณ7ตัว และคูณ300
จะอยู่ที่ 14.7% อ้า ก็ดู แม่งกากชิบหายเลยจากแมวส้มที่แม่งแบบ <laughs> ได้ประมาณ 17%กูเหลือ 15%เนี่ยนะ โอ้โคตรกากเลยอะแต่ถามว่าเจ้าเห็ดเนี่ย เจ้าเห็ดเชอรูมิงอ่ะมันแย่ไหมอะถ้าสมมุติว่ามันได้แบบขั้นต่ำ 0.01 เนี่ย แล้วก็ได้ 7 ตัวนะคนดูได้อยู่ที่ 21%มันก็มากกว่าแมวส้มอยู่ที่โอ้ 3%ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับคนดู ถือว่าไม่น้อยเลยครับ แต่ทีเนี้ยปัญหาถัดมาครับคือ เราจะทำยังไงล่ะครับ ในเมื่อเห็ดแม่ง เดินยั้วเยี้ยกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ย โอ้โห มันไม่มีของที่ทำให้เห็ดแบบอยู่นิ่ง ๆ ได้เลยเหรอวะ เนี่ยแพนเค้กก็ไม่ได้ช่วยเห็ดอยู่นิ่ง ๆ นะคนดู เพราะฉะนั้นผมว่ามันเลยแอบยากอยู่เหมือนกันครับ ในการทำผลยักษ์ในยุคทุกวันนี้อะนะเฮ้ย แต่เดี๋ยวก่อนนะ ล่าสุดที่ผ่านมาเมื่อวันเสาร์เหมือนเขาจะอัปเดตอะไรใน Gear Shop มาปะถ้าผมจำไม่ผิด นี่คืออะไร ขออนุญาต ChatGPT ครับ เจ้า Archon Bell หรือว่ากระดิ่งลูกโอ๊กตามที่ ChatGPT บอกนะครับ มันก็คือมันจะทำให้สัตว์เลี้ยงที่เกี่ยวข้องกับฤดูใบไม้ร่วงนะครับ วิ่งวนอยู่รอบๆตัวคุณชั่วครู่ ก่อนจะกลับไปตำแหน่งเดิมนั่นเองครับผมวู้ฮู้ โหผมบอกเลยว่าเจ้าสิ่งนี้เนี่ยคือตัวแปรสำคัญในการทำผลยักษ์ผลใหญ่ที่มาคู่กับเจ้าเห็ดแดงของเรานั่นเองฮะเหมือนแจนเดลมันคิดมาแล้วเว้ยแต่ในขณะกลับกันน่ะมึงไป nerf แมวส้มกับแมวมูนน่ะโคตรปัญญาอ่อนเลยแม่ง อ่ะผมซื้อเลยครับ เพื่อไม่เป็นการรอช้า เราจะได้มาทำผลกันในวันนี้นะคนดู Robux เหลือน้อยแล้ว 3,000 Robux แล้ววันนี้ไม่ต้องมาคาดหวังนะครับ ให้กูสุ่มผลไม้อันใหม่นะครับผมผลอะไรเนี่ย อะไร farewell ไม่เอา เลอะเทอะผลไม้ที่เราสนใจจริงๆ มีแค่อันเดียวครับ ในรอบนี้นั่นก็คือเจ้านี่ครับ Maple Resin Transcendent ครับ ซึ่งผมไม่รอแล้วครับ ที่จะต้องมาแบบนั่งรีหานะคนดู กูซื้อเลยครับ แค่นั้นแหละ อ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปลองแบบเห็ดหลายๆตัวกันคนดูเรามาลองเห็ดตัวเดียวกันก่อนไหมอยากรู้เหมือนกันว่าผลมันจะใหญ่ได้แค่ไหนปักไว้ตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันไกลๆหน่อยนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยสล็อตสัตว์เราว่างอยู่ตัวหนึ่งนะครับผมเราก็จะเรียกเจ้าEcho Fox ของเรามานะครับผมกบน้อย <laughs> มีกบน้อยกว่านี้อีกนะ <laughs> ตั้งแต่เพิ่งขายกบไปชีวิตก็เปลี่ยนไปเยอะเลยคนดูแต่ไม่เป็นไรครับมีปลาหมึกอยู่ฮะอ่ะเนี่ยอย่างกรณีเนี้ย ถ้าสมมุติมันไม่มี เห็ดยืนเลยเนี่ยเราจะได้อยู่ที่เท่าไหร่มาเดี๋ยวมาดูกันครับบั้ม ก๊อปกบเฮาอ้าวไม่ก๊อปกบเฮาวะ แค่นั้นแหละ <laughs> โอ้โห ผลเล็กจังอะ <laughs> ไหนดูสิครับอันนี้คือไม่มีเห็ดนะไม่มีเห็ดเดินนะอยู่ที่2 กิโล อ้าวเล็กจังอะต่อไปครับเราจะลองโทรเวลไปตรงที่เห็ดเขาเดินกันนะครับหรือว่าตรง แพนเค้กแล้วกันไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่านะปักไปตรงแพนเค้กครับแล้วเราก็ใช้ harvest นะครับผมในการตัดทุกอย่างออกมาก่อนฮะปับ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 และตอนนี้ครับรอเห็ดวิ่งมาครับแล้วกบเห่าสักตัวหนึ่งได้ไหมถือว่าพี่ขอ please tell me why หมุนหมุนมีกบปะเนี่ย เอ้ย มีเห็ดเดินปะวะโอ้โหไม่มีใครเดินเลยครับ โอ้ยขอลองสักรอบหนึ่งได้ไหมโอเคเหมือนจะได้แล้ว ใหญ่ขึ้นปะวะ <laughs> 2 โล 1 โลหมดเลย น่าเกลียดที่ผายโอ้โห แย่แล้วคนดูส่งไม่ค่อยดีเลยว่ะหรือว่าเราต้องลองอาคอนเบลของเราเรียกมันมารวมพลกันดูสักครั้งหนึ่งแต่ว่าเราต้องเอาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอาปลาหมึกกับดีโลโพออกก่อนแล้วเราลองทิ้งเห็ดไว้สักตัวหนึ่งคนดูอันนี้คือลองแบบตัวเดียวก่อนนะทิ้งเห็ดกับกบตัวหนึ่งก่อนนะคนดูสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้โห กูดูทรงแล้วกูหมดเยอะแน่เลยวันเนี้ย อ๋อคือเราสั่นกระดิ่งแล้วมันไม่ได้มาเลยมันจะมี delay สักประมาณ5 วิแล้วมันค่อยเดินมาโอ้โห ชิปหายฉายวันนี้แล้วคนดูอ่ะผมว่า เราลองจริงกันเลยดีกว่าไม่งั้นผมจะเสียอาคอนเบลเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ มาอย่างน้อยนะมันก็ได้ 0.09% เปอร์เซ็นต์มันอาจจะไม่ได้ต่างเยอะนะครับตอนนี้เพราะฉะนั้นผมว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องเอาจริงกันแล้วครับวันนี้ผมมีงบให้นะครับ10อาคอนเบล ถ้ามันใหญ่ ก็คือจบแต่ถ้ามันไม่ได้ก็เรื่องของมึงละอีสัตว์อ่ะลงไป อ่ะลงไปแล้วเราต้องใส่ Echo Fox ด้วยตัวหนึ่งซึ่ง Echo Fox ผมเนี่ยก็ไม่ใช่ rainbow นะมันจะเห่าช้ามากทีนี้ผมเลยไปยืมกบยักษ์มาฮะอุ๊ย เขียวอีเลย <laughs> ไปยืมกบยักษ์จากบอยพาสเทลมานะครับผมอุ้ยบอยพาสเทลคืออะไรอะ สำหรับใครที่กำลังมองหาสินค้าเกี่ยวกับ Roblox หรือเว็บเติมเงินดีๆเป็นกันเองต้องนี่เลยบอยพาสเทลสโตร์ร้านจำหน่ายสินค้าและบริการ Roblox แบบครบวงจร บอกเลยว่าร้านนี้มีทุกอย่างตั้งแต่สินค้ายันไปถึงบริการใน map ดังๆของ Roblox เลย ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Grow a Garden Steal a Brainrot 99 คืน Fish It หรือแม้แต่ Build a Zoo ก็มีเช่นกัน แถมยังมีเกมอื่นๆอีกด้วยนะ และที่สำคัญที่สุดร้านนี้มีแม้กระทั่งบริการเติม Robux และ game pass ที่บริการรวดเร็วทันใจที่สุดอีกด้วย โอ้โห ดีขนาดนี้ต้องมาใช้บริการแล้วกับบอยพาสเทลสโตร์ร้านเติม Robux ที่คุณวางใจ บริการคุ้มค่าปลอดภัย และรวดเร็วครับ ลิงก์จะอยู่ข้างใต้ด้านล่างคลิปนะจ๊ะ ขายของหน่อยนิดนึง ลูกค้าน่ารักอ่ะแล้วกบตัวนี้นะครับก็น่าจะ cooldown ประมาณ15วิหรือเปล่าใช่ไหมอ่ะ15วิครับคนดูเพราะฉะนั้นหลังจากที่มันเห่าเสร็จนะครับเราจะเก็บนะฮะแล้วก็ทำการโยนกระดิ่งทันทีนะคนดูโอเครอมันเห่าครับ เห่าไหม แล้วทำไมกบไม่เห่าวะ เฮ้ยเมื่อกี้มันเห่าปะ มันเห่าปะหรือมันบั๊กอย่าบั๊กนะอี เห่า5 4 3 2 1ห้อง โอเคไม่บักไม่บักไม่บักใจชื้นอยู่ใจชื้นอยู่และตอนนี้มีเห็ดมายืนอยู่เล็กน้อยแต่เหมือนจะไม่ได้นะครับผมอ่ะรอบนี้เดี๋ยวเราจะเก็บ รอบหนึ่งแล้วเราจะโยนกระดิ่งเลยครับตอนกบเหลือ10วิ เห่าปั๊บเก็บครับ ปั๊บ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 เตรียมตัวสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมานี่เร็วเด็กๆมานี่เร็ว3ตัว4ตัวเห่า กูลืมปลูกเห็ด ไอสัตว์เอ้ยเสีย Archon Bell ไป2อันฟรีเลยอุ้ยคุณดูผมลืมอันนี้ผมลืมจริงขอโทษขอโทษขอโทษแต่มันมายืนอยู่มันมายืนอยู่โอเคโอเคโอเคเพราะฉะนั้นเราปลูกเห็ดกันครับ300ต้นมาเจอกูหน่อยเอาขึ้นก่อนได้ไหมไอ้พวกนี้เนี่ยไอ้พวกของตกแต่งเนี่ยหลังๆมาก็ ไอ้พวกของ อุ๊ อ้าวเจ็บ สัตว์เอ้ยแม่งน่าจะ300ต้นแล้วนะไหนขอดูวิวทิวทัศน์จากทางด้านนอกหน่อยได้ไหม
นี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ตอนนี้เห็ดเรานะครับก็น่าจะ300กว่าต้นนะทะลุ300แน่นอนเดี๋ยวเราเคลียร์ maple resin ในตัวเราก่อนนะครับ I want to sell my inventory นะครับเราขายผลไม้ทุกอันทิ้งไปก่อนครับโอเคอ่ะและตอนนี้นะครับผมว่าเราอาจจะต้องมาทำการซื้อเจ้า Archon Bell เพิ่มนะครับ <laughs> เกมที่นี่ดูด Robux กูไม่หยุดเลยเราจะใช้แค่10อันเท่านั้นเราขอแค่ maple resin ที่แบบไม่รู้อะกิโลอะแต่อย่างน้อยที่สุดนะมันต้องใหญ่เพราะถ้าเกิดว่าไม่ใส่เห็ดในสวนไปเลยเนี่ยมันได้แค่2โลนิดๆฉะนั้นผมขอขั้นต่ำคือ100กิโล100กิโลคือต่ำสุดหวังสูงสุดที่200กิโลถ้าคิดว่าถึงกดไลค์ถ้าคิดว่าไม่ถึงกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคุณดูมาแล้วถ้าเกิดกดไลค์กดแชร์กันแล้วงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับกับ650 Robux ของเราในวันนี้งั้นเราหยิบปลาหมึกกับดีโลโพขึ้นมาเลยครับแล้วเราก็ใส่เจ้าเชอร์กรูมเข้าไปเพิ่มนะครับผมเชอร์กรูมและผลที่ออกมาก็คือ7ตัวครับ เดี๋ยวก่อนนะคนดู ปัญหาที่ตามมาตอนนี้คือเห็ดเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับต้น tomato ที่เราสามารถปลูกจุดเดียวกันได้ทับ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 กันได้เว้ยเห็ดเนี่ยมันปลูกแบบกระจัดกระจายมากครับมันกระจัดกระจายเลยแล้วกบมันไม่อยู่กับที่เหมือนกันกบมันไม่ใช่สัตว์ที่ฤดูใบไม้ร่วงฉะนั้นเราสั่นกระดิ่งไปกบแม่งไม่มาเว้ยทีเนี้ยถ้ากบมันไม่เห่าตอนเราสั่นกระดิ่งเนี่ยผมบอกเลยว่าเราชิบหายแน่นอนหรือว่าเราสามารถโชเวลให้มันซ้อนทับกันได้วะได้ปะวะ ไม่ได้เนี่ยไม่ได้คนดูไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยมันเหลือแค่คำว่ากำลังใจแล้วเว้ยกำลังใจ จากใครนอ ทุกคนต้องเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในการทำคอนเทนต์ในครั้งนี้ผมจะวางเจ้า maple resin นี้ไว้ใกล้ๆกับ แพนเค้กซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าแพนเค้กอันเนี้ยมันสามารถดึงให้กบเข้ามาอยู่ใกล้ๆได้หรือเปล่าความเชื่อคนดูมันคือความเชื่อมันทำอะไรไม่ได้เลยครับตอนนี้นะลองไม่ใช่กระดิ่งดูสักรอบหนึ่งกบเขียวมาเลยลูกลองดูสักรอบหนึ่งก่อนครับเราจะได้เท่าไหร่ตอนนี้กบเตรียมจะเห่าแล้วครับ กบ8วิสุดท้ายเห็ดตอนนี้มาอยู่ด้วยกันทั้งหมด1 2กี่ตัววะเนี่ยมองไม่เห็นเลยประมาณ 2-3 ตัวครับเหลือ1ตัวแล้วปั๊บนั่นไงกูว่าแล้วมันไปเห่าเห็ดจริงๆด้วย ที่หายแล้วคนดู กูว่าสั่นกระดิ่งไปไม่คุ้มแน่เลยว่ะไอ้เหี้ยกูต้องมานั่งลุ้นว่ากบมันจะเห่าโดนอีกหรือเปล่าโอ้แล้วมันไปไกลเลยทีนี้ เห่า เห็ดอีกแล้ว สักรอบได้ไหมน้องกบเนี่ยผมไม่กล้ากดสั่นกระดิ่งเรียกมันมาเลยว่ะผมกลัวว่ะคนดูแต่มันอยู่ตรงกลางเราลองสั่นเลยครับสั่นก่อนรอบนึงจังหวะนี้สั่นแล้ว เฮา เฮา ห้องเห็ดพ่อมึงอะมึงอยู่ตรงนี้มึงไปเห่าเห็ดมึงปัญญาอ่อนปะเนี่ยไอ้กบโง่ โอ้โห ก็ใหญ่ไหมก็ใหญ่นะแต่ว่าผมว่ามันยังเล็กอยู่เลยอะสรุปครับ maple resin ที่ออกมานะครับจากการแค่ไอเห็ดยืนอยู่ตัวเดียวคือ18 กิโลครับเล็กมากเล็กแบบเล็กเลยมา ขอรอบเดียว100 โล100 โลคือจบ2ตัว3ตัว4ตัวแล้วกบเห่าไปที่เห็ดสวยมากเพื่อนพ่อมึงอะไอ้เหี้ยกูจะอัดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้ มาดูกันกี่ชั่วโมงกูจะอยู่อย่างเงี้ยกูจะอยู่จนกว่า ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ดูออกเลยว่ายังไงก็ไม่ใหญ่30ครับผมจะปล่อยยิงยาวเลยนะถ้าสมมุติแบตกล้องมันหมดผมก็จะถอดแบตกล้องแล้วอัดหน้าจอเนี่ยอัดไปเรื่อยๆนะครับและถ้าเกิดมันขึ้น100 โลเมื่อไหร่กูพอเลยอ่ะคนดูผมอาจจะต้องชาร์จแบตกล้องก่อนแล้วครับเดี๋ยวผมจะอัดหน้าจอยิงยาวไปเราจะใช้ไมค์ ในคอมแทนนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับคุณดูโอเคขออนุญาตคัดกล้องก่อนแล้วกันครับแต่เห็ดมันเริ่มมาอยู่กันเยอะแล้วนะไม่รู้ว่าไอ้แพนเค้กมันเกี่ยวหรือเปล่านะแต่ผมวางแพนเค้กเยอะขึ้นมันก็มายืนอยู่กันเยอะขึ้นนะ แต่กบมันเห่าไม่โดนเนี่ยแม่งปัญหาใหญ่เลยเนี่ย หรือเราก็แค่ลองวะ ลอง grow all วะถ้าเห็ดมันมายืนเกิน 4-5 ตัวผม grow all เลย กบแม่งบังมองไม่เห็นวะอุ้ย พอจะมีโอกาสไหมวะ มึงว่ามีปะเอาดีๆอุ้ย75 ล้าน อุ้ย120อันนี้ใหญ่อันนี้ใหญ่60 โลเอา50 20โอ้โห300 Robux กูไอ้เหี้ยอีกสักรอบปะรอบสุดท้ายนี่คือ Robux ทั้งหมดในตัวผมละไม่มีรอบหน้านะคุณดู นี่คือสุดท้ายละ สุดท้ายแบบของท้ายจริงๆอะแล้วเห็ดมันเหมือนรู้มันมารวมตัวกัน แล้วผมเตรียมกดเลย ผมเอาเลยคุณดูผมเอาเลย มา นี่คือรอบสุดท้ายละ โอ้แล้วติดโกด้วย ดูยากอีก น่าจะต้องถอนแล้วคุณดูผมไม่รู้มันจะเล็กจะใหญ่นะผมถอนหมดเลยแล้วกัน40 40 40 50แล้วก็49โอเคตอนนี้ใหญ่สุดของเรานะครับคือ52 โลครับอ่ะผมจะให้โอกาสอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่เมื่อกี้นะครับ ก็ชาร์จแบตกล้องชาร์จแบตไมค์ไปจ่าย Robux เพิ่มไปอีก700 Robux นะครับในการ skip grow ผมใช้โอกาสสุดท้ายนะครับถ้ามันเห่าโดนปุ๊บแล้วไม่ใหญ่กว่านี้ผมน่าจะพอแล้วครับ ผมถือว่าผมเต็มที่แล้วมันดู ไม่คิดว่าจะ fail ขนาดนี้นะใช้ยากมากเอาสักรอบไป100 โล100 โลรอบเดียวจบเลย4 ตัวยืน5โอ้โห ยืนใกล้ๆไม่เอาคือถ้าเกิดมันจะใช้ยากขนาดเนี้ยอัตราคูณก็ 30% ไปเลยดีเปล่าเจนเดล ฮะถ้ามันจะยากขนาดนี้ 30% ไปเลย เฮ้ย เดี๋ยว grow a garden calculator calculate น้ำหนักไม่รู้แต่ราคา อยู่ที่ 9,977 ล้าน140 กิโล920 ล้าน145 กิโล990 ล้านเพราะฉะนั้น maple resin อันนี้140 กิโลบวกๆแน่นอนครับ ขออนุญาต favorite ไว้เลยนะครับคนดู ขออนุญาตเลยจริงๆ คือ มันไม่ได้ครับ อันนี้คือ perfect ที่สุดแล้ว ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ผมทำมาแล้ว นี่ ใหญ่แล้วขยับไม่ได้ด้วย แล้วกูเข้าไปยังไงอะไอ้เหี้ย โอเค maple resin 145 กิโล ถ้า max mutation จะอยู่ที่ 152 trillion น้อยจังวะ ใครอยากไปลองทำผลยักษ์จากเจ้าเห็ดก็ทำครับ กูไม่ทำแล้วไอสัตว์ อ่ะ เอาเป็นว่าก็ถือว่าสำเร็จนะครับ เกิน 100 กิโล นี่คือเราทำได้ดีที่สุดแล้ว ก็หวังว่าคนดูจะชอบกันนะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย อะไรอ่ะ พี่เอฟครับ แจนเดลปรับคืนแล้วนะครับ แมวส้ม แมวมูล กลับมาคูณซ้อนทับกันได้เหมือนเดิมแล้วครับ อะไรอ่ะ ไอ้ควาย